ยินดีต้อนรับสู่ map Helicity และภารกิจวันนี้ผมนั้นจะใช้โดสแรม 3,500 เพื่อจะไปซื้อรถซิสตัสที่มีราคาอยู่ที่ 150,000 บาท แต่ก่อนที่ผมนั้นจะฟาร์มได้ถึงขนาดนั้น ผมต้องผ่านอะไรมาบ้าง ก่อนที่จะลงคลิปนี้นั้น ผมขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจของผมด้วยนะครับผม ไปดูกัน
โอ้ก็ไปเห็นด้วยว่าพายุอยู่ตรงไหน นี่เราอยู่ใต้พายุไปะเนี่ย โอ้ย โอ้ ปวดหัวเราเลยไหม เฮ้ย เฮ้ย เราปิวปิว อุ้ยอุ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา แรงอยู่ดีว่า แหม เกือบปีละเราไปเป็นคนบินไปแล้วหนึ่ง เอาของจ่ายายายา มาแล้วดิ ถอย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  อุ้ยเกือบละ ยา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 ย เฮ้ยเฮ้ย ยายา อย่าเรากู ว้า มันตู่อย่างเดียวเลย เอ้ย ไม่เอาไม่เอาอย่าพลิกอย่าพลิก นี่ครับว่า มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย มันจะลากกูไปให้ได้เลยเว้ย โอ้โห มองไม่เห็นจริงนะเนี่ยแล้วเราอยู่ตรงไหน ตรงนั้นปะฝั่งตรงข้ามโอ้โหลากสกไกลเลย แล้ว อะไรเนี่ย120ได้อยู่ แต่จะตามทันหรือเปล่านี่เรื่องหนึ่ง ไปทางไหนดีทีนี้ มาเนี่ย โอ้ยแหลกแหลก ว่างว่างว่าง มาแล้ว คำนี้ด้วยคำนี้ด้วย โอ้โห ดีนะเป็น22อ่ะ เออแค่เฉียดมันเองนะ จริงเลยแค่เจ็ด ตามคะแนนไปก็ได้ เขาแบบมีประสบการณ์มากกว่าเราอ่ะ ผมเล่นแป๊บเดียวเองนะ อุ้ย อะไรนะ ก็ ตรงนี้เปล่าผมก็มองไม่เห็นนะ โอ้ ตรงนี้แหละ แต่ละ ตัวหาเลยว่ะ น่ะมันมองไม่เห็นจริงนะถ้าเกิดไม่สังเกตดีๆอ่ะ เนี่ยมันจะเป็นแบบฝุ่นเป็นฝุ่นอย่างเงี้ย แต่ตอนแรกอะผมหาไม่เจอ นี่ นี่มันจะดูผมว่าไปต่อแล้วกัน มองไม่เห็นเนี่ยคือเรียบร้อยนะจริงอ่ะ ก็เหมือนที่ผมรอยเมื่อกี้ ไอ้ที่เราไปโยนเลยไปเนาะ เรา30ถ้าเกิดดักทีละพัน ผมต้องการ แล้วเราจะไปหารอในเมืองดีกว่า เราพายุลูกต่อไปทีเนี้ย ที่เขาอยู่ มันเฉียไปหา TAV 1อ่ะ ตัวเนี้ยเนาะ โอ้ ตรงนี้ไม่โดน แล้วมันไปไวมากเลยนะ โอ้โห มันลักกักแท้ โอ้ปิวว่อนเลยไหม ทีนี้เราต้องดูก่อนว่าเงามันอยู่ตรงไหนนะทีเนี้ย นี่แต่ของพัดปิวไปหมดเลยเนี่ยตอนนี้ มันอยู่ตรงไหนวะอ๋อเห็นละเห็นลางๆปะ ว่าทางผมไปแล้ว เฮ้ย มันมี โอเคน่าจะมาทางนี้แหละ ไปดีกว่า มินิเตอร์สองนี่หว่า ใหญ่แต่เบาอะ หรือผมดักไม่โดนหรือว่าอะไรผมไม่เข้าใจ ผ่านหรือเปล่าไม่น่าทันมั้ง อีกไกลอ่ะ อุ้ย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 ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ เดี๋ยวร้อยพลิกหนึ่ง ความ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  ความหนึ่ง หมุนเรียบร้อย โอ้ และด้านล่างก็มาอีกไง ไม่อยู่แถวๆริมน้ำอะมั้ง ทีเนี้ย ตอนมืดอะยิ่งมองไม่เห็นกว่าเดิมอีก ไอ้ดีพี่มั่นใจมาจากไหนน่ะ คนมั่นใจอะ ก็โชว์ดีกว่า นี่อยู่ตรงไหนอ่ะ อ๋ออยู่ด้านหน้านี่หว่านวกก้อนเมฆ เฮ้ยใช่ป่ะน่ะ เรามองผิด เนี่ยนั่นไม่ใช่ก้อนเมฆ ตรงนี้ลอยยาว ได้เวลาออกล่า โอ้โห หมอบอะกูหมอบอะ ผมต้องรีบไปแล้วนะ โอ้ โหแตกละเอียดเลยอะ เจออากาศด้วยนะ เพราะมาทางผมเนี่ย อ๋อจะไปแล้วทำไมพี่ อัน มีระดับคุณไหนเนี่ย เอามาทางนี้ดีกว่า ไป ไปพี่ไปด้วย พี่ไปด้วยพี่ ใจ อ่ะ147 154 155อุ้ย หวานเจี๊ยบ 2 วัน
หลังจากนั้นผมก็ speedrun ยาวๆ
เบาเบาเบา โอ้ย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 ไม่กูขึ้นรถดู โอ้ย 70อะ คือกู
จนในที่สุด พายุลูกสุดท้ายก็มาถึง
ไปแล้วไปแล้ว โอ้โห เกือบตาย 15,000แล้วว่าจะ150,000แล้ว ซื้อได้แล้วเว้ย ติดตัดโอ้โหลูกรัก โอ้โหติดจริงๆ ก็ เป็นไงบ้างครับคลิปนี้ เอาจริงนะ บอกเลยโคตรเหนื่อย เล่นมา3 ชั่วโมง ถ้าเกิดแบบเริ่มต้นจากศูนย์เลยนะ ผมว่าเล่นสัก กี่วันนะสัก2 วันอะเล่นสัก2 วันถึงแบบ ถึงจะได้ขนาดเนี้ย อู้ ทีนี้ก็ เอาเล่นเอาเหนื่อยนะเอาจริงอะเหนื่อย แต่ในที่สุดผมก็ได้ ทิสเต็ด มาที่เรียบร้อย เอาจริงก็ ดีใจนะจริง กูจะเก็บตังค์ได้โอ้โห อย่างนาน เกือบ3 ชั่วโมงอ่ะ ก็ได้ตังค์50,000ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อผมนั้นจะได้ทำคลิปใหม่ๆนะฮะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย